โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำหวานเซ็นเตอร์นะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอเป็นเสื้อไหมพรมของเด็กนะคะ มีของเด็กแล้วก็เด็กโตนะคะ มีแบบสวมแล้วก็แบบกระดุม แล้วก็มีทั้งเสื้อกั๊กแล้วก็เสื้อแขนยาวนะคะ เดี๋ยวเราไล่ไปทีละตัวเลย เอาของผู้ใหญ่ก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นของผู้ใหญ่นะคะ จะเป็นไซส์ M L นะคะ 1 มัดจะมี 12 ตัวนะคะ คะสี นี่นะคะ ลายอันนี้จะเป็นลายคร่าวๆให้นะคะ จะมีไซส์ M ไซส์ L นะคะ ยืดลองยืดดูนะคะตัวอันนี้ไซส์ M นะคะ ยืด L บ้าง ยืดตรง L ด้วย นี่นะคะ งานผ้ายืดนะคะ ใส่ตัวนี้จะเด็กประมาณเด็ก5ขวบถึง12ขวบนะคะ ใส่ได้ตัวนี้จะใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะคะ สีสันก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวนี้จะคะลายให้นะคะ M จะมี6ตัว L จะมี6ตัวนะคะ หรือว่า M5 L7 แบบนี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้จะคะให้นะคะ ขออนุญาตคะให้ ตัวนี้ส่งอยู่ที่65บาทนะคะ ตัวนี้ส่งอยู่ที่65บาท เรทส่งตัวนี้คือ50ตัวขึ้นไปนะคะ อยู่ที่ราคา65บาทนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นของเด็ก เด็กประมาณเด็กขวบนะคะ มันจิมัดได้อีกบ่ได้นะมันแกะจังซั่น ตัวนี้จะเป็นเด็ก1ขวบนะคะ เดี๋ยวลายตัวนี้จะค้ากันนะคะ ตัวนี้จะส่งอยู่ที่60บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูลายคร่าวๆนะคะ ตัวนี้มัดหนึ่งนะคะ มัดหนึ่งจะมีอยู่10ตัวนะคะ นี่นะคะ ไซส์ก็จะประมาณนี้ อันนี้ไซส์เป็นเบอร์มันบ่ เป็นเบอร์1ถึงเบอร์5นะคะ นี่นะคะ ลายก็จะค้าแบบนี้เลย ลูกค้าเอาไปขายงานร้อยนะคะ ไปขาย100บาทได้นะคะ นี่ค่ะ ผ้าหนานะคะ ผ้าหนามาก เดี๋ยวเราจะไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นแขนยาวเบอร์1ถึงเบอร์5นะคะ ก็เด็กประมาณสัก9เดือนนะคะ9เดือนถึง4ปีประมาณนี้นะคะ 4-5 ปีก็ใส่ได้นะคะ ตัวนี้ผ้ายืดนะคะ ต่อไปจะเป็นไหมพรมอีกลายหนึ่งนะคะ ตัวนี้ส่ง60บาททุกแบบเลยนะคะ เรทขั้นต่ำจะอยู่ที่50ถึง100ตัวนะคะ ตัวนี้ราคา60บาทนะคะ50ถึง100ตัว นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบสีพื้นนะคะ ลายริ้วสีพื้นนะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์1ถึงเบอร์5เหมือนกันนะคะ คะสีคะลายให้นะคะ คะลายคะไซส์นะคะ นี่เลย หน้าร้านอยู่ที่บุรีรัมย์บ้านกวดนะคะ บุรีรัมย์บ้านกวดนะคะ หรือว่าถ้าพี่ๆพ่อค้าแม่ค้าอยู่ต่างจังหวัดเราสามารถปื้มยืดออกเบิ้ง อันนี้จะเป็นไซส์เบอร์1ใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นเบอร์1นะคะ แต่ยืดออกได้นะ งานยืดนะ อันนี้จะเทียบเท่าเด็กประมาณ8เดือน9เดือน แต่ว่าพอยืดได้เด็กประมาณ2ปีก็ใส่ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวลายต่อไปนะคะ ลายจะคะกันมานะคะ ลายจะเข้าคะกันมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้จะเป็นลายหมีปักหมีนะคะ นี่เลย โอเคสำหรับ ช่องทางการติดต่อนะคะ คือไลน์ 0967251709 นะคะ แล้วก็ Facebook น้ำหวานเซ็นเตอร์นะคะ เพจน้ำหวานเซ็นเตอร์นะคะ ทักมาได้นะคะ ตัวนี้สามารถส่งของได้ทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ลูกค้า ต่างประเทศเนาะ ลูกค้าลาว ลูกค้าเพื่อนบ้านนะคะเขมรเราก็ส่งออกไปได้นะคะ โอเค นี่นะคะ งานผ้าเย็บโอเคนะคะ นี่เลย ผ้าสวยนะคะ งานสวย เอาไปขายงานร้อยนะคะ ตอนนี้ต่อไปจะเป็นงานกระดุมนะคะ นี่เลย สวยมากค่ะ สีหวานนะคะ เดี๋ยวไล่ให้ดู อันนี้ก็จะเป็นเบอร์1นะคะ ที่เล็กสุด นี่นะคะ ลายก็จะค้ากันมานะคะ หรือสำหรับพี่ๆพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์นะคะหวานลงลิงก์ไว้อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ กดดูได้นะคะ กดเลื่อนดูแล้วก็กดเข้าไปคลิกลิงก์นะคะ จะเข้าเป็นไลน์กลุ่มของร้านน้ำหวานเซ็นเตอร์นะคะ สินค้ามีมากมายค่ะ คนแก่เด็กอ่อนยันคนแก่เลยนะคะ มีทุกเพศทุกวัยนะคะ โอเค อันนี้นะคะจะเป็นอีกลายหนึ่งนะคะ ตัวนี้ทางร้านขออนุญาตคะลายให้นะคะ เพราะว่าของเข้าแต่ละรอบลายก็จะไม่เหมือนกัน แต่ว่าให้ดูลายคร่าวๆว่าประมาณนี้นะคะ โอเค ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นกระดุมเหมือนกัน นี่ค่ะ ลายริ้วนะคะ นี่เลย ส่ง60บาทนะคะ ส่ง60บาท เรทขั้นต่ำจะอยู่ที่50ตัวนะคะ 50 ถึง 100ตัว อุ้ยสีนี้สวยมากเลย50 ถึง 100ตัวนะคะ เรท60บาท ลูกค้าจะเอา20ตัวได้ไหมได้ค่ะ ลูกค้าจะเอา30ตัวได้30ตัวได้ไหมได้ค่ะ แต่ราคาจะบวกขึ้น5บาท10บาทนะคะ ตามเรทนะคะ ตัวนี้เราให้เรทราคาหยิบปัวนะคะ เอาแค่50ตัวถึง100ตัวนะคะ อันนี้เราให้เรทราคาหยิบปัวเอาเป็นพันตัวนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ให้พี่ๆพ่อค้าแม่ค้าโดยตรงเลยนะคะ โอเค เหลืออีกลายหนึ่งตัวนี้จะเป็นเสื้อกั๊กนะคะ ตัวนี้ไหมพรมกั๊กนะคะ อันนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้อ่ะ ลายให้ดูคร่าวๆเลยนะคะ สีแดงค่ะ สีกรม สีเขียวทะเลค่ะ สีครีม เขียวมาอีกรอบค่ะ สีฟ้า เขียวเข้มนะคะ แล้วก็สีแดงนะคะ โอเค ลายก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับลูกค้าพี่ๆพ่อค้าแม่ค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ ทักแชทมาได้ค่ะ ที่ น้ำหวานเซ็นเตอร์นะคะ หรือว่า เบอร์โทร 0967251709 นะคะ หรือว่าพี่ๆพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่นะคะ เราให้เปิดบิลนะคะ รับบิลทองรับทองด้วยนะคะ ตัวนี้ของเรามีโปรโมชั่นอยู่นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ช่อง YouTube นะคะ น้ำหวานเซ็นเตอร์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ